สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกฟักทองเนาะ
มันต้องดูฝ่าท้าย ถ้าเราไม่
วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่แปลงใหญ่ที่จังหวัดสระแก้ว
รากไม่เท่าไหร่ ต้องดูฝ่าท้ายแล้วก็ดู จุดปลายอะไร
วันนี้ มีทีมงานจากอำเภอกบินทร์บุรี
ดู
มาดูงานเนาะครับเนาะ
หัวนี้
แปลงใหญ่ของเรา
ต้องดูสุดนี่เนี่ย
ใช่ใช่ในการมันตก
โดยมีพี่สมหมายที่เป็นคนดูแลสวนอยู่
บางทีผมก็
เป็นคนชี้แนะ ให้คุณน้องเขา
อันนี้ มัน บางล็อกมัน ขึ้นเนินใช่ไหมเนินมันขึ้นเนินต้องไป ต่อปีกตรงนู้นแล้วก็เอา อันก๊อกมายิงใส่นะ
แล้วนี่พี่ใช้กองไหม
ไม่มีเนาะ
เพียวๆเลย
เดียว
ไม่ตันเหรอหรือหัวกะโหลกจะยกสูงอะไร
หัวกะโหลกยกแล้วก็ ห่อ ผ้าเขียว แต่อันไหนมัน ถ้าเราดูว่ามันจะตันบ้างโอ้ยบางทีมันตันอยู่นี่แล้วมันไม่ ตันอยู่ตรงนี้เอาตะเกียบแหย่บ้างอะไรบ้าง ถ้ามันดู โอ้ยถ้าคนทำก็รู้เนาะว่ามัน ถ้าน้ำมันไม่เสมอปุ๊บ ปลายๆเนี่ยเริ่มจะเหี่ยวแล้วพวกนี้สดชื่นหมดปลายเหี่ยวนี่ แสดงว่าเส้นนี้ต้องมีปัญหาแล้ว ก็ไปแก้ปลายมันออกแล้วก็
นี่จะเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเต็มที่แล้วเนี่ย เลี้ยงอีกแค่เดือนกว่าๆ
ไม่เอาเดือนหรอกเอาสัก20 วัน 25 วัน
ไม่ถึงเหรอเนี่ยสภาพนี้ไม่ถึงเหรอเนี่ย
ไป25 วันพอแล้ว
เนี่ยนะเอ้ามันจะเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับ
อ้าว มันจะ28 วันนี่แหละประมาณ
อันนี้ก็ตอนนี้ก็น่าจะ3 โลเนาะ3 โลเกือบ4 โลเนาะใกล้ๆ4เนาะ
ไหนลูกไหน
เนี่ยพวกเนี้ยใกล้ๆ4มั้ง น่าจะ3 โลใกล้ๆ4อ่ะแต่มันจะถึง4ดีเปล่าไม่รู้
ใช่สิ ต้องถามคนขายนะคนขายก็ประมาณเท่าไหร่
โอ้โหลูกนี้เกินแน่นอน ลูกนี้จะ 5แล้วนี่
ลูก นี้จะห้าแล้วครับลูกนี้จะห้า
แต่ลูกเนี้ยน่าจะไม่4ก็ไปปลายๆอ่ะ
อยู่ประมาณนั้น
แต่ที่คุยกับเจ้าของเขาเลยเจ้าของทุนเขา ตีไว้ที่4 โลคะ4 โลตอนนี้ ประมาณนะ แต่ของเรามีลูกใหญ่ด้วย
โอ้ถ้าค่า4 โลถ้าฟักทองมาทรงนี้ไม่น่าหลุดหรอก ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุดสักเบอร์ดิไม่น่าหลุดหรอกไม่น่าหลุดสักเบอร์หรอก
มันก็มีนี่ไงมันจะมีแบบ
นี่นะครับเนาะอันนี้คือ
มันไม่แบบนั้นมันก็มีแบบนี้นี่เห็นไหมเรา
เป็นแป้วๆเหรอ
นี่
เก็บไว้ไปทำต่างๆมันจะไม่เอาทิ้งด้วยเนี่ย
สังขยาเหรอ
ไม่เอาทิ้งด้วยเนี่ย เอาไว้โชว์มันไม่ได้มีแบบนั้นหมดเนาะมันก็ พวกเนี้ย
ที่ไก่นี่ปูพื้นเลย
ตัวนี้เป็นกองที่ไก่
อ๋อ ผมนึกว่าปูขนาดนี้เลย
ไม่ พวกนี้รอดตายแล้วเนี่ย
เจอลิกกี้ไก่ใช่ไหม
ใช่
ลิกกี้ไก่เทวดา
ถ้าอย่างนี้ประมาณกี่โล
ลูกนี้นะ
นี่นะครับเนาะ
โอ้มีผม คาต้นเนี่ยผมเล่นยังไงก็4
อืม
สภาพเนี่ยนะ
เกิน
ผมว่าเกินกันไม่ขั้นต่ำเลยเนี่ย
เกิน
จับมัน
<laughs> 5 โลแล้ว
ไม่หลุดสี่ไม่หลุดสี่แน่นอน
เนี่ย
ดูสิครับพี่น้องเกษตรกรครับดูสิครับ
โอ้โหตรงนี้เกินแล้วพี่
โน่นดูนี่
อืม
แล้วเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
อืม
มีเจ็ดน่ะ เนาะ
อย่างนี้ก็ไม่ไปแล้วนี่
อืม
ไม่รู้มันโดนอะไรนะ
มันเสียลูกใช่ไหมมันแป้ว
ใช่มันเสียทรง
อืม
แต่ถ้าเป็นสีเมืองเขาว่ามันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่มั่นใจ
แต่ทองคำไพขาดน้ำก็ไม่ได้ปุ๋ยไม่ถึงก็ไม่ได้
ใช่ครับ นี่เนาะครับเนาะลืมแนะนำตัวเองสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามพี่นิดหนึ่งจะมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกบินครับ
น้องมาดูงานเนาะ
ครับพี่
ดูความสวยงามของฟักทอง ก็นี่เนาะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูงานแปลงของเราเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวต้องไปขึ้นทางที่นะ
โดยมีอาจารย์สมหมายเนาะครับเนาะเป็นคนแนะนำให้ กับน้องๆเขา
ใช่ไหม แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะมันไอ้ขี้ไก่มันตรงนี้เป็นกองขี้ไก่ใช่ไหม
ถ้าไกลๆไกลๆเป็นไงบ้างไกล
ใช่ ไก่ตรงนี้
ๆอย่างเงี้ยใบเหลืองๆเนี่ยคือแฉะเกินหรือว่าไม่ถึง
ไม่ถึง ติดโรคติดอะไรแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยซ้ำอยู่แต่ว่ามัน
มีไวรัสไหมพี่
มีนิดหน่อยไม่เยอะ ก็ประมาณนี้
แต่ถ้าตกลงที่จับสีแล้วครับ
ไม่ใช่แปลงนี้มัน เนี่ยสภาพเนี่ยไม่ได้ไถไม่ได้อะไรแล้วมัน คนทำไว้ที่แรกเขาไม่ไถไม่อะไร เรามา
เขาทำไมเขาไม่ได้ไถครับพี่ เขามันเป็นยังไงถึงไม่ได้ไถ
รถไถมันไถมาไม่ถึงไงมันไถอยู่แค่รถไถ
มันไถแค่ร่องที่จะปลูก
เข้า ใช่ยกเอาแบบง่ายง่ายง่ายเลยลอง
หรือว่าก็ไม่น่าทำตอนดินแข็งไม่น่าจะ ไถตอนนี้อยู่ตรงนี้
ลองนับย้อนไปที่ว่ามันประมาณเท่าไหร่ นับย้อนจากลูกนี้ไปย้อนไปเนี่ย น้องกล่าวว่าประมาณเป็นร้อยไหม
โอ้พี่เกิน
ไปถึงสุดนั่นแหละ นะ
คิดว่าได้
ได้จะได้ประมาณร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวนะต้องตีเป็นใบอ่ะ
เอาแบบนี้นะเล็กไม่เอานะ เล็ก
ไซส์เนี่ยนะ
ไซส์นี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยนับได้เนี่ยอย่างเงี้ยนับ3ไปเลย
3
นับ3นับ4นับ5 นับ6ไปเงี้ย
4 5 6
6 7เนี่ย8 นี่9 นี่10นี่
9 อุ้ยเกิน ได้อยู่แล้วพี่แค่ครึ่งทางเอง
11 12 13 14 15 16 17 18
พี่ต้องว่า105แล้วพี่ไม่ใช่100แล้ว
19 20 21 22 23 24 25
นี่นะครับดูครับ
26 27
อืม
28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60อันนี้ไม่นับนะนี่61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73
นี่นะครับเนอกขณะนี้พี่สมหมาย
74 75
เรากำลังนับลูกฟักทองอยู่
76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86
400แล้วมั้งพี่ ไอ้ท่อตัดอ่ะ
87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
400แล้วพี่ไป ไม่น่าตามไม่น่าหลุด35หรอกไป
อันนี้
มันไม่ใช่มันมาบอกผมว่าถามผมว่า
เราคิดว่าแล้ว
100 โอ้ย
น้าหมายว่าประมาณสักกี่เมตรจากไปนี้ประมาณสักกี่หลุมถึง30หลุมไหม ถึง30หลุมไหม
ห้าเอ้ย
ระยะเท่าไหร่
เมตรหนึ่ง
48 48ต้น
48ต้น
นี่นะจากนี้ไปตรงนั้นนะ
จากนี้ไปนี่48หลุม
48หลุม ได้ 90ได้
100ลูก 103 ลูก
100 ลูก
103ลูก
103ลูก
ได้อยู่
ถูกตีว่าถูกหลุมละ2ลูกกว่า
อุ้ยถ้าระยะเนี่ยตอนแรกผมกลัวที่ระยะผมไม่ได้แต่ผมเห็นของพี่แล้วของพี่ระยะพี่มาถึงแค่นี้นะโอ้ยของผมสบาย
อันนี้มันแคบนิดหนึ่งไง
อันนี้มันแคบนะ
ที่
ก็ยังว่าอยู่ก็แคบอยู่
ไปตามอันนี้นะอันนี้ไม่ได้เรื่องนะ อันนี้ที่มาทำหลุมนะ
และ ตรงไหนที่สวยไหมนี่ใช่ไหมตรงไหนที่ระยะที่สวยพี่
ระยะที่สวยเหรอ
ของผมมันปลูกในร่องที่เตรียมระยกไว้จะทำทุเรียนไงแต่ปีเรายังไม่ปลูกไงรอน้ำ
ระยะสวยๆต้องไปทางนู้นเนี่ย
ทางนี้ได้ไหมพี่ระยะได้ไหมทางเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ทางนี้เป็นระยะนี้หมดเลยเหรอ
ขี้เมาขี้เมา
เป็นที่เมาทำให้
ขี้เมาทำให้ <laughs> นู่นฝั่งนู้นนะครับมาตรฐานของมัน
รถเก๋งไปยาก
ไม่เป็นไรพี่เดินดูแถวนี้ก็พอได้แล้ว อันนี้อัดปุ๋ย15 15ต่อต้นกี่รอบวะเนี่ย
สี่รอบ
สี่รอบ
ไม่เกี่ยวกับรองพื้นนะรองพื้นรอบหนึ่ง สี่รอบผ่านแล้วเหลือน่าจะเหลืออีกประมาณ4 รอบนี่แหละ
รอบอย่างนี้ใส่ต้นเท่าไหร่แล้วพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ใส่3 ลูก
ไม่เฉลี่ยต่อต้นอ่ะเป็นหนึ่งช้อนหรือยังไง
ไม่
ไม่
เราใส่เป็นกะว่าเป็นไร่เอา
แล้วต่อต้นใส่ขนาดไหนเนี่ยถ้าระยะขนาดนี้
มันไม่นี่ต้นเรามันทำไม่นี่ไงมัน
กำเหรอ
เรา
ทำไม่ ทำ
ไม่ได้ใส่เป็นต้นเราปล่อยระบบสายน้ำ
เอาปล่อยกันน้ำ
ปล่อยน้ำ
พี่ใส่ว่าดูดท้ายปั๊มเหรอ ดูดท้ายปั๊มหรือ
ดูท้ายปั๊ม
ใช่ใช่ดูท้ายปั๊ม
เป็น อ๋อนึกว่าเป็นเวนจูรี่ ผมเป็นท้ายปั๊มแต่ท้ายปั๊มอะผมว่ามันดีกว่าเวนจูรี่อยู่แล้ว แต่ มันจะไปดีตรงที่ว่ามันจะพาสายเราตันนี่แหละท้ายปั๊มเนี่ย
<laughs> ต้องขี้
แต่ว่ามัน มันอันนี้มันโอ้ยไม่ขึ้นหรอก
ฮะ
ไม่ขึ้น
ตะกอนมันนะ
ขึ้นไปก็โอ้ยอ๋อมันกว่าจะกิ้งถึงนู่นเนาะมัน กิ้งไปตามสาย
ท้ายปั๊มน่ะมันดีนะเพราะมันดูดเสร็จปุ๊บมันเข้าไปใบพัดปุ๊บใบพัดแล้วมันตีกับใบพัด
ใบพัดยังตีอีก
ไม่ใบพัดตีมันกระจายขึ้น
อืม
ใช่
แต่มันก็จะมีปัญหาอย่างเดียว
กว่าจะผ่านใบพัดกว่าจะผ่านสายเมนไปนู่นกิ้งไป
ใช่ มีแค่เรื่องตะกอนนะถ้าไม่ติดเรื่องตะกอนก็ไม่น่ามีปัญหาแต่เวนจูรี่อ่ะมันจะเสียแรงดัน
อืม
เวนจูรี่เสียแรงดันอยู่แล้ว สมมุติว่า ถ้าดูดข้างบนเวนจูรี่อ่ะมัน น้ำมันเปิดไม่เต็มสมมติเราทำท่อสาม ถ้า ระบบปุ๋ยผ่าน ข้างบนน่ะ ท่อ3 นิ้วอ่ะมันบิดมามันก็เต็มที่เลยจะเหลือแค่ประมาณ2 นิ้วเพราะเราต้องบิดให้แรงดันมันกลับไปดูดปุ๋ย แต่ถ้าท้ายปั๊มอ่ะต้นสายเคยแรงยังไงไม่ก็แรงอยู่งั้นน่ะ
เท่าเดิม
ใช่
ดูดมาเท่าเดิม
เจาะสายดูดเลยเดี๋ยวทรงนี้นี่
ก็จอดสายดูด
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าหัวสายเราก็ หัวสายก็มีผ้าเขียวกองอีก
ใช่ใช่
เราจะขยับอยู่ด้วยขยับขยับขยับ
ก็ใส่กระสู้ลูกนี่คือนิ้วเหนียวเลยปุ๋ยกวนนิ้วเหนียวเลย
ใส่น้ำแหละระบบใส่น้ำนั่นแหละ น้ำ
ก็ใส่แม่งเติมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายหมดออกมางั้นน่ะ
ก็เติมแหละเติมจนละลายคนจนมองว่า
อ๋อแสดงว่าพี่ใส่ถังพาณิชย์ไว้
ใส่น้ำมันลิตรเลย
โอ้ถ้าอย่างนั้นละลายหมด
ละลายหมดมันไม่มีหรอก
ใช่ใช่เพราะมันจางไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย อันนี้คือมาตรฐานไอ้ร่องฝั่งนี้คือมาตรฐานยัง
ยัง
ถ้าตรงนู้นใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่จริงๆแล้วต้องทำ น่าจะทำ6 เมตรแล้วถ้าปลูกพันนี้
อันนี้มันไม่ถึงนะ
ไม่ถึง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 
นี่ไง1 2 3อีก
อืม
อันนี้
ต้องไปดูแปลงหนองคุ้มนู่น
อันนี้
เออ
ตรงนี้ประมาณสี่
เออ
ใช่ ไม่ถึง10
เออ
ประมาณ8
ก็ไม่เห็นเลยว่าเครือมันถึงเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่นี่เครือมันจะดีกว่านี้ ถ้าเครือมันกว้างนะ ลูกมันจะแบบ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นแถวนี้ไม่ได้เป็นเครือละลูกเครือละสองเสมอไปเป็นเครือละสามมั่งอะไรมั่ง
ไม่
คะไปหมดเลย
เครือละลูกหมด
เครือและลูกหมดครับ
นะ
เครือละลูกหมด
เครือและลูกหมด แต่ว่าหลุมหนึ่งเนี่ยผมเอาไว้สอง
อ๋อเครือละลูกแต่ต้นหนึ่งสามเครือ
หลุมหนึ่ง ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว
หลุมหนึ่งอาจจะมี2 เครือ 3 เครืออะไรเนี่ย ลอง เห็นมาด้วยห่างๆนี่ก็ได้ เป็นตัวอย่าง นี่หลุมนี้มีหลายเครืออยู่แต่ผมตัดทิ้งเหลือลูกเดียวก็เอาลูกเดียว ตัดทิ้งตัดทิ้ง เนี่ยหลุมละเครือละเครือนี่หลุมนี่2 เครือเนี่ย ผมไม่สองเครือผมไม่เครือเดียว มันอยู่ห่างๆผมตัดโยนทิ้งหมดไงตัดเครือโยนทิ้งหมดมันกินน้ำเราเฉย
แล้วที่นี่ค่าเช่าก็ไอ้ก็อะไรนะตก800นี่คือฤดูกาลเขาตีให้เรา4 เดือน ที่เนี่ย
ๆประมาณนั้น
แสดงว่าตกไร่ละ1,600ถ้าเป็นรายปีนะ เพราะแถวบ้านผมก็เช่าปลูกมันก็ยังไร่ละพันได้เลย
น้ำมีน้ำให้คน
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่อ่ะถ้ามัน หาเป็นแปลงใหญ่ๆนะมันไม่ใช่หาเช่าง่ายง่ายแปลงใหญ่ๆส่วนมากเป็น10-20 ไร่ถ้าได้เป็นแปลงใหญ่ๆมันดูแลจัดการง่าย เนี่ยถ้าแปลงใหญ่ๆ50 ไร่ใช้สองคนถ้าไปได้แปลงละ20แม่ก็ต้องใช้คนเพิ่มอีกสองคนอยู่แปลงละสองคนเหมือนเดิมนะ
มันก็หนักหนักไปอีก
ใช่นะใช่
เวลาเราทำเราอะไรมันก็จะ
ทำงานนะมันในค่าซื้อของซื้อรถมันก็ยังไม่นั่นเนี่ยแต่มันหนักที่คนนี่ถ้าคนดูแลไว้ใจได้มันก็
นี่เนาะครับเนาะนั่นคือคุณน้องที่มาจาก
ของเราก็
ถ้าเรากรณี
อำเภอกบินทร์บุรีมาดูงานของเราเนาะครับเนาะ
ของ
แปลงฟักทองที่อยู่
ก็ซื้ออะไรซื้อทีเดียวจบแต่ว่า
สระแก้ว
น้ำมันน้ำมัน
เนาะ ก็มาดูคุณน้องเขาให้ความสนใจเขาอยากจะร่วมปลูก กับเราเนาะครับ
เรามาวันเดียว
นี่แหละวันนี้
เราเติมให้เขาวัน
ไม่แน่นะครับอาทิตย์หน้า ท่านจะได้พบกับพี่น้องฝั่งกัมพูชา เผื่อข้ามมาเนาะเดี๋ยวนี้กำลังคุยกันเรื่อง ใบผ่านแดนใบผ่านอะไรอยู่พี่น้องฝั่งกัมพูชา ว่าจะเดินทาง ข้ามมาดูงานของเราเนาะ แต่ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับวันนี้บ่าวอ้อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ